สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนสวัสดีเด้อค่ะมื้อนี้แม่ต่ายทำคลิปแบบเอ่อตอบเอ่อเป็นเอ่อพี่เพิ่นเขียนมาถามเนาะค่ะเนาะ เอ่อ เขียนมาถามอยู่ประมาณ สองสามข้อนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่แม่ต่ายก็จะตอบได้เท่าที่แม่ต่ายตอบได้เนาะค่ะที่เพราะว่าเพิ่นก็อยากจะอยากจะรู้อยากจะเอ่อ เอ่อคือจังแบบเอ่อ อยากจะสอบถามเรื่องที่เพิ่นเพิ่นอยากจะสนใจทางที่แม่ต่ายเคยเรียนมานี่เนาะค่ะเนาะ เอ่อ สวัสดีค่ะอยากถามว่าเรียนอนุบาลเด็ก barnskötare เรียนยากไหม ถึงจะจบและได้ทำงานเลยก็เป็นคำถามเนาะค่ะเป็น frågetecken เนาะค่ะอันนี้แม่ต่ายก็จะขอตอบเอ่อข้อนี้เนาะค่ะอัน ตอนที่ เอ่อแม่ต่ายขอตอบเป็นภาษาอีสานเนาะค่ะเนาะเอ่อแต่ถ้าพูดเป็นภาษาภาคกลางภาษาไทยก็ก็จะตอบได้อยู่แต่มันก็จะแบบเอ่อผิดๆถูกๆกันแน่เนาะค่ะเนาะเอ่อเอาแบบภาษาที่ถนัดก่อนเนาะค่ะนั่นก็คือถามว่าเรียนเรียนยากบ่ สำหรับแม่ต่าย เพราะว่าหนูก็ได้ภาษาสวีเดนอยู่เนาะค่ะเนาะเอ่อมันก็ มันก็ ก็แบบคือจังแบบว่าค่อนค่อนข้างยากและบ่ยากจังซี่นะมันก็จะเป็นแบบประมาณปานกลางค่ะพี่น้องคะ เอ่อ เอ่อแล้วถามว่าเอ่อเรียนแบบจั่งซี้แล้วเรียนแบบจั่งซี้มันจะมีแบบคือจั่ง ถ้าเราได้ภาษา ตรงที่ตรงที่แม่ต่ายไปเรียนเนาะค่ะถ้าเราได้ภาษาสวีเดนแล้วแล้วเรามีอันเขาเรียกหยังมี การผ่านอันอันภาษาสวีเดนอันนั้นอันนี้มาแล้วก็มี หลายวิชาอิหยังมาจั่งซี้น่ะเขาจะดูเนาะค่ะอันนี้ก็จะเรียนอยู่ประมาณปีครึ่งค่ะ ปีครึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบเอ่อ kombination kombination ก็แปลว่าเรียนภาษาสวีเดนไปนำแล้วก็เรียนเอ่อเอ่อ สายอาชีพอันนี้ไปนำนะคือแบบว่า เอ่อเรียนพร้อมกันนะคะพี่น้องแล้วก็จะเรียนเป็นแบบภาษาสวีเดนไปนำแล้วก็เรียนสายอาชีพที่อันนี้ไปนำจังซี่นะอันนี้มันก็จะเป็นอยู่ประมาณเอ่อสองปีค่ะพี่น้องค่ะ มันก็จะแตกต่างกันกับส่วนแม่ต่ายแม่ต่ายเรียนปีครึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ช่วงเขาไปเรียน แม่ต่ายพูดตอนเคสที่ตอนพี่แม่ต่ายไปเรียนอยู่ปีครึ่งนั่นก็คือมันก็จะเป็นอยู่สามเทอมเนาะค่ะเนาะเทอมหนึ่งกับหกเดือนอย่างประมาณนี้เป็นบ่ล่ะเอ่ออยู่สามเทอมปีครึ่งนะคะพี่น้องมันก็จะมี เฮาก็เรียน มี หนังสือหนังสือนี่ต้องซื้อเองเด้อค่ะเด้อ เอ่ แล้วก็ หนังสือซื้อเองหรือว่า คุณต้องการคอมพิวเตอร์คุณก็ซื้อเองหรือว่าคุณจะไปนั่งอยู่ห้องสมุดอันนั้นมันก็มันก็ฟรีอยู่แต่มันคุณก็ต้อง log in log out ภายในหนึ่งชั่วโมงอีหยังจังซี่นะแต่แบบว่าตามจริงนะการเรียนอุปกรณ์อุปกรณ์นะเราต้องซื้อเองจัดสรรเองเพราะว่า เอ่อเฮาซื้อซื้อสมุดมาแล้ว สมมุติว่าอัน อาจจะเรียนแค่สามเล่มช่วงช่วงช่วงหนึ่งเทอมจังซี่นะช่วงช่วงหกเดือนจังซี่นะค่ะพี่น้องคะ ก็จะมีครูมาสอนอันนั้นอันนี้ เขาก็ <coughs> เอ่อเฮาก็บ่แม่นเฉพาะเรียนเฮาก็เอ่อเรียนพูดคุยนำกลุ่มพร้อมอิหยังจังซี้ในเอ่อเพื่อนในห้องเรียนเฮาพร้อมและหลังจากนั้นมันก็จะมีบางบางที่ก็มีข้อสอบนะคะบางที่ก็ต้องส่งการบ้านตลอดมันมันแล้วแต่แล้วแต่เอ่อโรงเรียนใดที่แบบว่าเอ่อสอนเป็นแบบนี้แบบนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะแต่ตรงที่แม่ต่ายไปเรียนมันก็มีข้อสอบมีเอ่อการส่งงานครูจังซี้นะคะตลอดอิหยังประมาณนี้ <coughs> พอเฮา ก่อนเฮาเอ่ออยู่ประมาณ เรียนอยู่หกเดือนแม่นบ่ค่ะหนึ่งเทอมเทอมแรกเรียนเรียนอยู่หกเดือนช่วงสาม สามเดือนแรกนะคะช่วงเฮาเรียนหนังสืออ่านหนังสืออ่าทวนข้อส่งข้อสอบอันนั้นอันนี้เอ่อเอ่อบทนี้บทนี้บทนี้แล้วเขาครูก็จะมาถามคือเก่าจังซั่นจังซั่นจังซี้จังซี้น่ะ อ่าแล้วก็อ่าทำงาน เอ่อ ทีมเวิร์กนำเพื่อนในห้องไปนำอิหยังจั่งซี้น่ะคุณเข้ากลุ่มนำเพื่อนอิหยังจั่งซี้ทำการบงการบ้านอิหยังจั่งซี้ หลังจากช่วงสามเดือนอยู่ในเอ่อเอ่อหนึ่งเทอมน่ะพี่น้องคะหนึ่งเทอมกับหกเดือนสามเดือน ประมาณสองสามเดือนนี่ล่ะกลางๆเขาก็จะ ตรงที่แม่ต่ายไปเนาะค่ะเขาก็จะเป็นมันมันจะเป็นอยู่ในส่วนอำเภอเนาะค่ะเนาะอยู่ในส่วนอำเภอเป็นของข้อมูลมันบ่ล่ะส่วนอำเภอมันก็จะมีแบบว่าเขาจะจัดหาแอมให้เขาไปลงที่ฝึกงานค่ะให้เขาไปลงที่ฝึกงานอยู่สี่อาทิตย์อยู่สี่อาทิตย์ก็หนึ่งเดือนเนาะอ่ะก็ตีไว้เป็นหนึ่งเดือน <coughs> เขาไปฝึกงาน ก็ เทอมแรกแม่ต่ายไปฝึกงานอยู่โรงเรียนอนุบาลเนาะค่ะเนาะอ่าหนึ่งเดือน เอ่อ เอ่ออยู่แถวบ้านแม่ต่ายแถวนี้ล่ะค่ะอยู่เมืองแม่ต่ายล่ะอืม บัดที่นี่พอเฮาฝึกงานอีหยังเรียบร้อยแล้วถามว่าฝึกงานมันยากบ่อันนั้นนี่เฮาต้องรู้การการที่เฮาเป็นนักศึกษาเฮาอย่าไปเปรียบเทียบกันกับว่าเฮาเป็นพนักงาน คุณไปนั่นคุณไปคุณคุณไปไปลองงานไปไปไปฝึกงานนะคะเอ่อเพราะว่าบางคนแม้แต่เพื่อนแม่ต่ายเป็นฝรั่งอ่ะเขาก็ยังคิดว่าเขาจะไปทำงานช่วงเขาฝึกงานมันบ่แม่นค่ะเพราะว่าคุณไปฝึกงานคือคุณช่วงไปฝึกงานบ่แม่นช่วงคุณจะไปทำงานที่ทำงานนะคะเอ่อมันคนละแบบค่ะเพราะว่า เอ่อ เอ่อ เพราะว่าคุณเป็นนักศึกนักศึกษาคุณไม่ได้เป็นพนักงานนะคะช่วงนั้นแต่คุณไปฝึกงานคุณก็มีสิทธิ์เข้า เข้าดูทุกอย่างที่ที่ที่พนักงานเขาทำอ่ะล่ะเอ่อที่คุณไม่ได้นั่นก็คือคุณคุณไม่ได้เงินเดือนจากเอ่อจากที่ทำงานนะคะ อืม เออเพราะว่าคุณเป็นนักศึกษานะคะพี่น้อง อืม นั่นแหละ แล้วบัดที่นี่เขาก็เขาก็จะมีเป็นใบ เป็นคือจังอันนี้ กระดาษลูกหรอกค่ะ เป็นคือจัง มันจะมีเป็นเขาเรียกว่าแอม แอม ใบหนังสือ ใบหนังสืออัน ที่ฝึกงานเป็นจังไดแน่ อันนี้คือคนที่เฮาไปอันนั้นเขาเรียกว่า handled อะคนที่เฮาอันมันติดตามไปนำช่วงช่วงสี่อาทิตย์น่ะช่วงดูแลเฮาสี่อาทิตย์น่ะอยู่ที่ทำงานเฮาน่ะค่ะพี่น้องคะเขาก็จะเขียนกรอกลงว่าเอ่อ เอ่อ eleven จังซี่น่ะเอ่อนักศึกษาคนนี้ทำอย่างนี้ นักศึกษาคนนี้มา อ่าขาดกี่วันเขาก็จะกาเด้จังซั่นจังซั่นจังซี่จังซี่น่ะประมาณนั้นคือแบบว่า ใบอันนี้เขาก็ต้องเอาตอนเขาเอ่อ ฝึกงานเสร็จเรียบร้อยช่วงหนึ่งเดือนสี่อาทิตย์เนาะค่ะ เราต้อง เอาใบสำคัญนี่ไปให้ครูที่โรงเรียนที่เราเอ่อเอ่อทำงานเอ่อเอ่อที่เราเรียนสายอาชีพนั้นเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสายอาชีพหยังคุณก็ต้องเอากลับไปนำมันก็คือเป็นเป็นกระดาษแผ่นสำคัญเนาะค่ะสำหรับตัวคุณเองนะคะ เอ่อ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ครูก่อนครูจะก่อนจะปิดเทอม ครูก็จะ รวบรวมอันนี้เอ่อช่วงช่วงคุณเรียนอยู่หกเดือนเอ่อการบงการบ้านคุณเป็นจั่งใดการเอ่อติวข้อส่งข้อสอบหรือว่าเอ่อสอบสมุดนี่เป็นจั่งใดแน่จั่งซี้จั่งซี้คุณขาดกี่วันเอ่อคุณลากี่วัน เอ่อ คุณสนใจการเรียนหนังสือบ่ช่วงคุณอยู่ในห้องหรือว่ามีแต่ เอ่อไปนั่งซื่อๆแล้วเว้าแบบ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 แต่คุณบ่สนใจโฟกัสที่สมุดการเรียนจั่งซี้น่ะครู ครูแม่ตายน่ะเขาก็จะจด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 ไว้ ก่อนจะปิดเทอมเขาก็จะเอ่อเรียกเฮามามามาคุยเรื่องเกรดเนาะค่ะเนาะมาคุยเรื่องเกรดว่าว่าได้ประมาณเท่าใด เกรดมันก็จะมี A B C D E F เนาะค่ะเนาะ F ก็แบบว่าบ่ผ่านอย่างประมาณนี้ นั่นแหละเอ่อ แล้วบัดที่นี่แต่ถ้าถามว่าถ้าบ่ผ่านแล้วมีสิทธิ์เอ่อทำใหม่ได้บ่มันก็มีสิทธิ์ทำใหม่ได้อยู่แต่มันก็เอ่อ แล้วแต่ตัวคุณจะไปพูดคุยกับครูคุณเองว่าบกพร่องหม้องใดอันใดอันใดแน่อิหยังจั่งซี้น่ะ เอ่อ เทอมสองก็จะยะก็จะยากขึ้นเทอมที่สองน่ะก็จะยากขึ้นเทอมที่สองโดยแม่ต่ายก็ไปฝึกงานอยู่ที่อยู่ที่เอ่อ เขาเรียกว่าหยังอ่ะ อยู่โรงเรียนเป็นโรงเรียนค่ะโรงเรียนนั่นเยาวชนได้บัดนี้ เอ่อเทอมแรกไปอนุบาลเทอมเอ่อเทอมสองไปโรงเรียนเยาวชนเอ่อ เอ่อจากเด็กน้อยหกขวบถึงสิบสองขวบเนาะค่ะเนาะอืม ก็จะเป็นเช่นกันค่ะ ก็จะเป็นเช่นกัน แต่ พอไปโรงเรียนเยาวชนนั่นนั่นจะจะยากขึ้นกว่าเก่าที่ยากขึ้นกว่าโรงเรียนอนุบาล มันก็จะมี พนักงานหลาย หลายกว่าเก่าก็จะมีครูหลายกว่าเก่าที่เขาต้องร่วมทำงานงามช่วงเขาไปฝึกงานอีหยังจังซั่นจังซั่นจังซี่แล้วต้อง present ตัวเฮาพร้อมอีหยังจังซี่เนาะตะเนาะค่ะเนาะอืม เอ่อ ส่วนเทอมที่สามแม่ต่ายไปฝึกงานอยู่ เขาเรียกหยังเนาะ ยิม gymnasium ค่ะพี่น้องไปฝึกงานอยู่ gymnasium เขาเรียกหยังภาษาไทยหนูก็บ่ค่อยเก่งภาษาไทย เขาเรียกหยังมสามถึงมหกนะคะพี่น้องนั่นแหละแม่ต่ายไปฝึกงานนั่นเทอมเทอมเทอมสุดท้ายเทอมสุดท้ายนั่นก็แฮงยากหลายหลายขึ้นกว่าเก่า <laughs> หลายขึ้นกว่าเก่าเด้เพราะว่ามันมันเป็นอันอันเยาวชนได้บัดนี้ <coughs> แฮงอันวัยรุ่นพร้อมเนาะบัดนี้เอ่อเอ่อ ก็ ก็ฝึกงานนำเด็กอันมสามถึงเอ่อถึงมหกอะค่ะพี่น้องคะนั่นแหละแต่ก็ผ่านพ้นมาได้แต่ถามว่าช่วงเฮาไปฝึกงานอยู่เอ่อ ที่เฮาต้องไปฝึกงานหนึ่งเดือนนะคะยากบ่สำหรับตัวหนูนะคะหนูมีลูกน้อยตอนนั้นลูกหนูอายุเท่าใดอายุเท่าใดสามขวบสามขวบกับสี่ขวบประมาณนั้น หรือว่าสองขวบถึงสามขวบประมาณนี้แหละค่ะอยู่อยู่ช่วงนั้นเด็กน้อยยังนั่งรถเข็นอยู่เลยแล้วหนูต้องไปฝึกงานหนูต้องเข้าเอ่อ เข้าเจ็ดโมงครึ่งนะคะพี่น้อง <coughs> ช่วงช่วงนั้นเอ่อหิมะก็ตกอีหยังจังซี่ล่ะแบบโอ้ยกว่าจะไปถึงที่ฝึกงานได้ <coughs> แต่เขาก็บ่ได้บ่บ่ได้ตัดตัดวันอีหยังของเฮาเพราะว่าหนูก็บอกหนูคุยกับครูนะคะหนูบ่ได้คุยจากที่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 หนูไปฝึกงานเพราะว่าที่ฝึกงานนั้นมันเป็นของเอ่อเขาเรียกอำเภอเขาจัดจัดสรรหาให้นะคะพี่น้องแต่เฮาต้องคุยกับครูของเฮาที่เฮาเรียนฝ่ายสายอาชีพนี่แม่นบ่หนูก็คุยกับครูของหนูว่าเอ่อ เอ่อหนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหนูเลี้ยงลูกเองหนูต้องไปรับเองอหย่างจังซั่นจังซี่แถมหนูต้องเรียนพร้อมอหย่างจังซี่ อืมครูเขาก็จะคือแบบว่าเขาก็จะดู case by case เนาะค่ะว่าเอ่อ ผลงานอย่างอื่นน่ะของหนูโอเคมันจะ ของหนูก็จะเป็นแค่แบบว่าช่วงคือแบบว่าหนูอาจจะเอ่อ เขาเรียกหยังอ่ะ เอ่อถ้าสมมุติว่าที่ทำงานที่หนูไปฝึกน่ะเขาอยากให้หนูเข้าเจ็ดโมงครึ่งหนูเข้าบ่ได้หนูบอกเลยว่าหนูเข้าบ่ได้ แอมแล้วพนักงานอยู่หม้องนั้นเลยถามหนูว่าเป็นหยังคือเข้าบ่ได้หนูก็เลยบอกว่าฉันเนี่ยฉันฉันต้องดูแลลูกฉันและอีหยังจังซี่กว่าฉันจะไปถึงโรงเรียนนั่นอีหยังจังซี่เพราะว่าถ้าหนูเข้าห้องเรียนธรรมดากับครูน่ะหนูเข้าสองโมงเช้าน่ะมันจะต่างกันสามสิบนาทีของหนูมีความหมายมากหนูก็เลยบอกครูหนูว่า หนูก็เลยแจ้งแจ้งให้ครูหนูฟังจังสันจังสันจังซี่ครูหนูครูหนูก็เลยไปพูดกันกับแอมแอมพนักงานอยู่ที่หนูฝึกงานทุกอย่างโอเคบัดที่นี่เขาให้หนูเข้าสองโมงครึ่งบัดนี้ <laughs> ครูก็แฮงไปเสริมเติมเสริมเสริมเพิ่มอีกเอออันเอ่อว่าอันอันให้หนูเข้าเข้าช้ากว่าหมู่จังซี่นะแต่ทุกอย่างเขาก็เขียนลงแอมแอมอิหยังก็นักศึกษาคนนี้ทำงานได้ดีมากจังสันจังสันจังสันจังซี่คือแบบว่า หนูกับคนเป็นคนเคยทำงานมามาแต่ก่อนอยู่แล้วหนูเคยทำงานกับคนมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็หนูรู้การอันเขาเรียกหยังการภาษาที่เดียนเขาเรียกว่าหยังคือจังแบบว่าการตรงมาตรงเวลาเวลาพอหนูทำงาน อันก่อนจะหนูจะมาเรียนอันอันฝ่ายอันสายเอ่ออาชีพทั้งอนุบาลกับโรงเรียนแม่นบ่ล่ะค่ะหนูทำงานกับอัน เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าหยังล่ะอืม ทั้งเงินเขาเรียกหยังเนาะโอ้ยเนาะแอบทั้งดูแลคนคงคนไข้หยังไปทางพุ่นแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้องอืมแล้วคนสูงวัยหยังนำเนาะจังซี่เนาะค่ะเนาะแล้วแบบเฮา เฮาเฮารู้เฮารู้อยู่แล้วอันใดควรบ่ควรจังซี่เนาะเอ่อแล้วสิ่งสำคัญที่เฮา ทำงานยิ่งยิ่งทำงานเกี่ยวกันกับคนน่ะค่ะคือแบบว่า สิ่งสิ่งที่สำคัญคือแบบว่า คุณทำงานไป คุณต้องมีจรรยาบรรณในการทำงาน คุณคุณคุณไม่มีสิทธิ์จะเอาเรื่องที่อยู่ที่ทำงานไปพูดข้างนอกอะไรประมาณนั้นนะคะ คือแบบว่ามันคือแบบเป็นเป็นแบบเอ่อสิ่งที่ห้ามเลย เพราะว่าเขาต้องมี contract พร้อมเด้เขียน เขียนออกท่อนว่าภาษาสวีเดนเขาจะเรียกว่า tystnadsplikt นะพี่น้องอืมเขาต้องเขียนพร้อมเด้ถึงเขาจะไปจะไปแค่ฝึกงานเขาก็ต้องก็ต้องก็ต้องเอ่อเอ่อ เซ็นสัญญานะเขาเรียกต้องเซ็นเซ็นสัญญา แล้วหนูทำงานเอ่อเคยทำงานประจำมาก่อนหนูจะไปเลือกอีกสายอาชีพนี่มามาเกือบยี่สิบห้าปี เป็นหยังหนูจะบ่รู้อันนี้บ่ล่ะเขาบ่มีสิทธิ์ไปพูดหยังเอ่อออกมากได้หยังจังซี่นะนั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญอันนี้ อันคุณครูหนูเขาบ่มีการอัน ติอิหยังหนูเลย อันนี้เพราะว่าหนูก็มี เขาเรียกว่าหยังมี ใบประกอบอาชงอาชีพอันนี้มาอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเอ่อ แล้วหนูก็ทำงานอยู่เมืองของหนูพอมีหมองนี่แล้วบัดที่นี่อัน เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างโอเคมาก ถามว่ายากบ่มันก็เริ่มแรกน่ะ มันก็จะเป็นแบบว่ายากอยู่เนาะสำหรับหนูเนาะเอิ่มเพราะว่าหนูมีลูกน้อยเจ้าเวลาใดเนาะโอ้ยมื้ออื่นต้องสอบแล้วจังซี่สมมุติว่าต้องสอบสามโมงเช้าจังซี่ต้องเข้าโรงเรียนสามโมงเช้าหนูก็เอาลูกเปลี่ยนเวลาตามจริงจะเคยไปส่งลูกเจ็ดโมงเช้าก็เปลี่ยนเวลา ไปส่งแต่เช้าหกโมงสี่สิบห้าให้ถึงนั่นอีหยังจังซี่เพื่อจะได้ไปโรงเรียนเจ้าของจังซี่นะคือแบบเราต้องมา plan ทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราต้อง ควบคุมรู้จักวินอกวินัยรู้รู้จักวางแผน บ่แม่นแต่แบบว่าโอ๊ยฉันไป ลงทะเบียนเรียนหนังสือดีกว่าแต่ก่อนคุณจะไปสำหรับตัวหนูนะก่อนหนูจะไปลงทะเบียนเรียนหนังสือนี่หนูต้องคิดให้มันรอบคอบเออฉันพร้อมที่จะเเสียเสียรายได้ลงมากที่เราเคยเคยเคยทำมาหรือเปล่าเรายอมจะเสียเวลงเวลาอย่างนั้นอย่างนี้เรายอมยอมจะเสียเวลาที่ต้องมาอ่านหนังสือตอนกลางคืนแถมต้องเลี้ยงลูกด้วยเราจะยอมเสียเวลาที่ จากเงินเดือนเท่านี้ให้มันถึงเท่านี้ไหมแบบว่าเราต้องแบบให้มันรอบคอบคิดให้มันรอบคอบคิดให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็สำหรับแม่ต่ายอันนั้นมันก็ เอ่อ หนูก็ เขาเรียกว่าหยังอ่ะ เอ่อ คิดให้มันรอบคอบนะพี่น้องวางแผนอันนั้นอันนี้ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด เอ่อสมมุติว่า สมมุติว่าถ้าฉันส่งงานครูบ่บ่ทันลูกแม่ต่ายป่วยจั่งซี้น่ะหนูก็ โทรไปบอกครูหรือว่าอันเขียนอีเมลไปบอกครูว่าเอ่อให้หนูส่งอาทิตย์หน้าได้บ่อาทิตย์นี้หนูขอดูแลลูกลูกบ่สำบายจั่งซี้น่ะคือแบบว่าเราต้องวางแผนให้เราต้องดำรงชีวิตจิตใจเอ่อเอ่อชีวิตของเราเองแล้วเราต้องแบบว่า จัดจัดการชีวิตของเราอะแบบว่าให้มันให้มันลงตัว บ่แม่นแต่แบบว่า อืม โอ้ยอันนี้ก็บ่ไหวอันนี้ก็บ่ไหวอันนี้ก็บ่ไหวคือแบบว่าเราต้องทำให้ครูเห็นน่ะช่วงแม่ต่ายน่ะหนูหนูต้องทำให้ครูเห็นว่าอาทิตย์นี้เลี้ยงลูกทั้งสองคนเลยว่าลูกตอนนั้นลูกเขาไปโรงเรียนอนุบาลพร้อมกันเนาะแอมแต่คนละอันคนละห้องอย่างจังซี่น่ะ ไปส่งผู้น้อยแล้วก็ส่งผู้ใหญ่อย่างจังซี่น่ะ แล้วลูกบ่สำบายหนูก็ต้องดูแลลูกอยู่บ้านจังซี่นะแต่หนูต้องส่งงานครูเอ่อ เขียนนั่น Uppsats อีหยังจังซี่นะเขียน เขียนนั่น รายงานอีหยังก็ว่ากันไปนะ เอ่อ ภายในพรุ่งนี้จังซี่นะถ้าหนูเขียนบ่ทันหนูก็ต้องบอกสาเหตุไปแบบโดยตรงเลยแล้วอันเอ่อบอกสาเหตุไปโดยตรงจังซั่นจังซั่นจังซั่นจังซี่ แล้วเราทำให้ครูเห็นเราพยายามทำให้ครูเห็นครูก็จะเห็นส่วนนั้นเราก็จะเอ่อได้ส่วนที่อันนั้นครูจะมาเข้าใจเราเราเราช่วงเราเรียนพร้อมเนาะค่ะเนาะสำหรับหนูหนูก็คิดว่ามันก็ อ่าเครื่องยากกับเครื่องบ่ยากก็แบบถามว่ามันโอเคลงตัวมันก็โอเคลงตัวส่วนคลิปหน้านะคะเดี๋ยวแม่ต่ายจะมาพูดเรื่องเอ่อเรื่องเงิน ซี เอส เอ็น เรื่องเขาเรียกว่าไงกู้เงินเรียนอีหยังประมาณนี้ส่วนคลิปนี้หนูก็จะบอกประมาณส่ำนี้บางที่อาจจะเป็นคัดคัดคิดคัดคัดจังซี่แต่หนูก็เอ่อ ฟ้าวมารีบอัดอันคลิปนี้ให้ฟังคันได้บัดนี้จัก ถ้าได้ออกไปข้างนอกพี่น้องคันแพ้เกสงเกสร จะไปกินยาแก้แพ้อีกต่างหากโอเคค่ะพี่น้องค่ะจังใดจังเจอกันเนาะบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายเด้อ